Everybody in the world, are you with me? It's too late to try to run. We run the city, it's my time, it's showtime. Held me down, now it's don't give a fuck time. It's go time, it's showtime. Sing it with me.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Thaiyer Gaming นะครับ ซึ่งวันนี้นะ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบใหม่นะ เป็นดาบ Princess นะ ซึ่งมันก็เป็นดาบที่มีจำกัด คือดาบมันอยู่ตรงนั้นนะ เอ้ยเดี๋ยว คืออันนี้ผมไม่สนับสนุนให้ใช้โปรนะ คืออันนี้ผมใช้เพราะผมเล่นไม่ค่อยเก่ง ผมเลยใช้ดาบมาลอง แล้วคอมเมนต์ว่า เฮ้ย แบบ แล้วคอมเมนต์แบบ เฮ้ย พี่ขอลิงก์หน่อย ไม่เอานะ น่ะ ดาบมันอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชม เออ ดาบมันอยู่ตรงนั้น ซึ่งผมก็ได้ซื้อมา 250 Robux เป็นดาบดูดิ มันจะไขว้หลังแบบนี้นะ นี่ ดาบมันจะไขว้หลังแบบนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย แตก บอกแล้วเล่นโปรแต่ก็ไม่ได้แย่นะ เออ ชนะ นี่ดาบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันจะไขว้หลังแบบนี้ นี่โคตรเท่เลย มีจำกัดนะครับ ก็คือถ้าอัปเดตต่อไปมันจะไม่มีแล้วนะ นี่ ก็คือวันนี้เราจะมาแจกโค้ดด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดกันด้วยนะครับผม เป็นโค้ดดาบใหม่เลยทางด้านของโค้ดของเดือนตุลาคมนี้นั่นแหละครับ เป็นโค้ดดาบใหม่นะ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เท่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเล่นตานี้จบ เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ โค้ดก็คือ นี่นะโค้ดนี้ week 4อ่ะ เราก็จะได้ทางด้านดาบสีม่วงให้ใส่คนเนี้ย เนี่ย week 4 week 4แป๊บนึงนะ week 4เนี่ย เห็นไหมคือผมใส่ไปแล้ว มันเป็นโค้ดแบบดาบ legendary เป็นดาบสีม่วงอ่ะ ให้ทุกคนกดเข้ามาตรงนี้นะ ตอนท่านผู้ชมใส่เสร็จอะ แต่ว่าอันนี้ผมเริ่มเกมอยู่ผมทำไม่ได้อะให้กดเข้ามาตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นนะ ให้ท่านผู้ชม หลังจากนั้นพอท่านผู้ชมกดเข้าไปเสร็จ ให้ท่านผู้ชมหาคำด้านบนที่เป็นดาบนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลย คุณจะเห็นดาบสีม่วงๆนะท่านผู้ชมจะเห็นดาบสีม่วงๆนะท่านผู้ชมก็กดติดตั้งได้เลย แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะ แล้วแต่เลย ก็เดี๋ยวผมจะเล่นตานี้ให้ดูนะ แต่ผมไม่สนับสนุนให้เล่นโปรนะ นี่นี่นี่ดาบมันสวยมากอะ่ะ คือดาบค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะ เนี่ยมีออร่าด้วย ออร่านี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยอะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด เออ พูดถูกแล้ว เอ้ย ถูกแล้ว เออ อะไรวะเนี่ย บ๊ายบาย ก็ลาจริงๆแล้วแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เจอก็หวั่นไหวพอไม่เจอก็คิดถึง จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอทักมันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอชาดาดีดาชาดาดีดาจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอทักมันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ จังหวะนี้ฉันรักเธอ